สวัสดีค่ะมาพบกับเคที่เช่นเคยนะคะ วันนี้เคที่ยังอยู่ที่ Mitsu Impression นะคะให้หลายๆคนคงจะสงสัยใช่ไหมคะช่วงระหว่างนี้ Mitsubishi ทำไมมาแรงจังเลยนะคะ ในส่วนของเจ้า Xpander ปี 2022 นะคะ บอกให้รู้เลยแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะเคที่นะคะจะพาทำความรู้จักกับเจ้า New Xpander ปี 2022 นะคะ มีทั้งหมด 3 รุ่นนะคะ ก่อนที่จะไปพบ 3 รุ่นนะคะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้เคที่ดีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทีละรุ่นเลยแล้วกันนะคะว่ามีอะไรที่ น่าสนใจบ้างนะคะ รุ่นแรกเลยนะคะเป็นรุ่นGLS Limited นะคะราคาของเขาจะอยู่ที่ 799,000 บาท ออปชั่นนี้ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะทุกคนจะได้รู้เลยว่า รุ่นไหนควรตัดสินใจเนาะวันนี้พาไปรู้จัก3คันเลยซึ่งด้านหน้าของเขาเนี่ยจะมีการออกแบบที่บอกว่าเป็นทรงเดียวกันกับ รุ่นที่ทุกคนรู้จักแต่รุ่นนี้นะฮะ เป็นรุ่นที่รุ่นเริ่มต้นเลยแล้วกันเนาะด้านหน้าของเขาออกแบบเหมือนกันเลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้สีดำเงานะคะตัวนี้จะเป็นรังผึ้งนะคะ ตรงนี้นะคะชุดใต้กันชนหน้าเป็นสีดำเนาะ ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกนะคะนี่คือด้านหน้าของเขาสังเกตง่ายๆเลยนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น GLS Limited นะคะด้านข้างนะคะก็ยังคงมีการดีไซน์ที่ใกล้เคียงกันเหมือนกันเลยนะคะตัวนี้จะเป็นไฟรีนะคะไฟ ด้านหน้านะคะ ส่วนล้อของเขาจะเป็นล้อขนาด 16 นะคะซีรีส์ยางจะ 195 นะคะ 65R16 เนาะซึ่งการตกแต่งที่แม็กตัวนี้จะเป็นแบบว่า สีเงินเลยนะคะเป็นสีเงินนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถค่ะนะคะกุญแจของเขานะคะตัวนี้จะเป็นกุญแจรีโมทสังเกตง่ายเลยตัวนี้จะไม่มีปุ่มที่เป็น TOS นะคะ แบบนี้เลยถ้ากุญแจของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ2ดอกนะคะ แนะนำภายในเลยนะคะ เจ้าคันนี้นะคะการตกแต่งตั้งแต่ด้านประตูมาเลยนะคะประตูมาเนี้ย จะเป็นพลาสติกแบบแข็งซึ่งลายตะเข็บพวกนี้จะเป็นแบบว่าลายเสมือนจริงนะคะจะเป็นแบบว่าพลาสติกหมดเลยนะคะ อันนี้หมดเลยมันจะคล้ายๆกับ การตกแต่งของตัวโมเดลปี 2020 นั่นเองนะคะด้านหน้าของเขาหน้าจอไม่ได้แบบสัมผัสนะคะตัวนี้จะมีวิทยุ AM FM นะคะ แบบนี้เลยนะคะเปิดปิดทั่วไปรับสายวางสายอยู่ตรงนี้ค่ะ การเล่นมีเดียอะไรต่างๆจะเป็นแบบนี้ไม่ใช่หน้าจอสัมผัสนะคะการปรับในส่วนของแอร์เป็นแบบ manual นะคะแบบ manual มีสิ่งหนึ่งที่ใครหลายคนบอกว่า ปรับอย่างเงี้ยแหละ หน้าจอของเขาเป็นอย่างนี้พวงมาลัยเป็นแบบนี้ไม่มี cruise control นะคะออปชั่นก็อยู่บนพวงมาลัยนะคะ เบรกมือค่ะ เบรกมือก็ยังเป็นแบบ เหมือนเดิมใหญ่เหมือนเดิมนะคะใครชอบใหญ่ๆก็แนะนำตัวนี้เนาะแต่สิ่งที่มันใส่เข้าไปก็คือนะคะ เกียร์นะคะเป็นเกียร์ CVT นะคะปรับใหม่นะคะปรับใหม่เลยนะคะขออนุญาตนะคะขออนุญาตก้าวเท้าลงเนาะเบาะเขาเป็นแบบกำมะหยี่นะคะกำมะหยี่นะคะข้อดีของกำมะหยี่คือจะไม่ร้อนเวลาตากแดดนั่นเองเนาะ ภายในเขาจะเป็นประมาณนั้นแอร์มีไหมแอร์มีค่ะ แอร์มีแอร์แยกให้ด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ จะประมาณนี้ตรงโน้นตรงคอนโซลกลางตัวนั้นจะไม่มีที่พักแขนที่เป็นแบบว่าแบบนุ่มๆให้นะคะจะเป็นแบบนี้เลยตัวนี้ก็ดีไซน์ใหม่ใส่แบบใหม่ไปเลยนะคะ ประมาณนี้เนาะราคาของเขา 799,000 บาทได้ออปชั่นนี้นะคะอ่ะขยับไปอีกรุ่นหนึ่งเนาะขยับไปอีกรุ่นหนึ่งการดีไซน์ก็คล้ายๆกันเนาะขยับมาด้านหน้าเลยดีกว่าจะได้ไปทีละจุดนะคะตัวนี้นะคะสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือในส่วนของกุญแจด้วยแหละถ้าเป็นตัวเดิมจะเป็นตัวนี้ตัวใหม่เป็นตัวนี้นะคะอ่ะมาด้านหน้า สิ่งที่มันแตกต่างออกไปเนาะ มองเผินๆนะคะ จากใกล้เคียงเดิมเพราะตัวนี้เป็นคันสีขาวกระจังหน้ายังคงเป็นสีดำเงานะคะ มีรังผึ้งเนาะ ชุดใต้กันชนหน้าตัวนี้จะเป็นเซตที่ออกมาเป็นสีเทาเทาเงินๆนะคะแต่มีไฟตัดหมอก มองแค่ด้านหน้าก็รู้แล้วว่ามันต่างกันเนาะขยับมาด้านข้างค่ะการดีไซน์เหมือนเดิมนะคะใกล้เคียงกันการดีไซน์นี้เหมือนกัน มาดูล้อแม็กเขาค่ะซีรีส์ยางด้วย ล้อแม็กตัวนี้นะคะจะเป็นขอบ17ค่ะนะคะตัวซีรีส์ยางของเขานะคะตัวนี้ขออนุญาตอ่านนิดนึงนะคะ จะเป็น 205 นะคะ 55 R17 นะคะ ตัวนี้จะได้มิติที่มันใหญ่ขึ้นนั่นเองนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เหมือนกัน ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ตัวชายตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นรุ่น GLS Limited มันจะเป็นสีดำตัวนี้ก็จะเป็นสีออกเป็นสีเทานะคะอ่ะมาดูข้างในนะคะ ปรับอะไรนะคะ ปรับตั้งแต่ประตูทางเข้าเลยค่ะ ตรงนี้ บอกเลยว่าตัวนี้เป็นวัสดุบุนุ่มนะคะ เป็นหนังสังเคราะห์เย็บแบบตะเข็บด้ายที่เป็นแบบของแท้มาเลยพรีเมียมนะคะพรีเมียมนะคะ อ่ะตัวนี้ ขยับมาตรงนี้ก็เป็นแบบ push start option ต่างๆ ใส่เข้าไปเหมือนกันนะคะ ตัวนี้บุนุ่มหมดนะคะ หน้าจอเห็นไหมเอ่ย 8 นิ้วค่ะ รองรับในส่วนของAndroid Auto Apple CarPlay และรองรับการมีเดียการในการเล่น MM Link ด้วยนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตสตาร์ทแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่ะดู ตรงนี้พวงมาลัยแตกต่างไปด้วยนะคะ ตัวนี้มีระบบ Cruise Control ใส่เข้าไปนะคะ ตรงนี้มีการเล่นมีเดียและใส่ เรื่องของการวางสายรับสายการสั่งงานด้วยเสียงที่เป็น พวกการรองรับจากโทรศัพท์มือถือเราด้วย ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย หน้าจอสัมผัสค่ะ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ ตัวนี้ เป็นหน้าจอในส่วนของการสั่งงานแบบดิจิตอลนะคะ แต่ตัวนี้ก็เราก็สามารถที่จะปรับโหมดเยอะแยะเลยนะคะ โหมดที่จะเป็น Cool Max นะคะ ไล่ฟ้านะคะ ตรงนี้ เยอะเลยนะคะ ตัวนี้คือก็สวยงามขึ้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของตัว เบรกมือไฟฟ้านะคะ มีระบบออโต้โฮเข้ามาด้วย และที่สำคัญตัวนี้คือเป็นเกียร์ CVT ค่ะนะคะ ให้อัตราเร่งที่แบบนิ่มนวลนะคะ ที่สำคัญประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นจากตัวก่อนด้วยนะคะเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนี่คือด้านหน้า พอรู้เนาะนะคะ ตัวนี้ได้ความสดใหม่และความ หรูหรามากขึ้นนั่นเอง ถ้าใครชอบแบบนี้ราคาเขาอยู่ที่ 895,000 บาทนะคะ 895,000 บาทมาดูด้านหลังค่ะ การดีไซน์ของเขาภายในค่ะสังเกตว่าตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ บุนุ่มเลย เบาะของเขาค่ะ นะคะ จะเป็นลักษณะของสีดำนะคะ ซึ่งตัวเบาะของเขาเนี่ยมีลักษณะพิเศษก็คือ จะเป็นแบบว่า เป็นแบบ heat guard ก็คือเวลาไปจอดตากแดด มันจะไม่ร้อนนะคะเต็มลำเลยค่ะใส่มาให้หมดเลยซึ่งตรงนี้ดี นะคะเพราะว่าตัวนี้คือมันจะมีส่วนของตัวคอนโซลกลางเนี่ยเป็นที่พักแขนได้และใส่ ด้านในนะใส่ทิชชู่กระดาษทิชชู่สำหรับคุณผู้หญิงได้เลยนะคะตัวนี้นะฮะจะมีที่ เสียบชาร์จด้วยนะคะจะเป็น Type C นะคะตัวนี้ใส่ได้เลยนะคะ รองรับในส่วนของโอ้โหแอร์เหมือนเดิมค่ะมีการปรับใหม่สวยขึ้นนะคะ นี่คือรุ่น GT นะคะรุ่น GT 895,000 บาทนะคะจะได้ความ หรูหราภายในการดีไซน์ใหม่นะคะออปชั่นที่ดีขึ้นเนาะที่สำคัญคือคุณได้ความประหยัดจากเกียร์ CVT เนี่ยแหละซึ่งทั้งหมดนะคะเป็น CVT ทั้งหมด แต่ว่าอุปกรณ์ตกแต่งภายในน่ะมันจะไม่เหมือนกัน เป็นรุ่น Xpander Cross ปี 2023 นะคะเดี๋ยวแนะนำภายนอกก่อนนะคะภายนอกเนี่ย ก็จะไม่มีการเปลี่ยนดีไซน์นะคะไม่มีการเปลี่ยนดีไซน์ที่ดูแล้วคือมันดูแตกต่างไปมากเนาะมันเหมือนปี 2020 เป๊ะนะคะเป๊ะเลยนะคะ การออกแบบด้านหน้ามันจะมีความเป็นแบบว่าเป็นผู้ชายมากขึ้นนั่นเองกระจังหน้าเขาจะใหญ่ค่ะกระจังหน้าเขาจะใหญ่ ทำให้ช่วงนี้โอ้ยกับซินนะคะ ช่วงนี้ มันก็จะใหญ่ขึ้นนั่นเองดูมิติมันใหญ่ขึ้นนะฮะได้แบบนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ 939,000 บาทนะคะได้ดีไซน์แบบนี้นะคะไฟนะคะจะเป็นแบบ LED เลยนะคะมีไฟหรี่ที่เป็นแบบคริสตัลนะคะ ในส่วนของตัว แม็กค่ะยังเป็นแม็กเดิมนะคะขอบ 17 นะคะซึ่งไอตัวซีรีส์ยางตัวนี้นะคะเป็น 205 นะคะ 55 R17 จะเป็นซีรีส์เดียวกันกับตัว GT นะคะเพราะฉะนั้นแล้วในส่วนของความสูง ground clearance ของเขาจะเท่ากับรุ่น GT เลยนะคะแต่จะมีอุปกรณ์ตกแต่งใส่เข้าไปเพิ่มมากขึ้นนั่นเองไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าออกแบบที่มันไม่เหมือนกันนะคะชุดกลับข้างนะคะจะมีราวหลังคานะคะ และก็สิ่งที่มันไม่เหมือนก็คือที่อยู่ภายใน การตกแต่งมันจะเป็นโทนที่ไม่เหมือนกันนะคะซึ่งโทนตัวนี้จะเป็นสีดำ ตัดสลับกับสี เป็นสี blue navy หรือว่าเป็นออกสีน้ำเงินหรือเป็นสีกรมนะคะประมาณนั้นเลยแต่ออปชั่นทุกอย่างจะคล้ายๆกับตัว GT นะคะใครชอบที่ แบบไหน เลือกแบบนั้นนะคะ ราคานะคะย้ำอีกทีหนึ่ง 939 895 และรุ่น GLS Limited อยู่ที่ 799 นะคะ ใครชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครสนใจทั้ง 3 รุ่นโปรโมชั่นดีๆนะคะ ติดต่อ Kethy ได้นะคะ 093 019 9901 นะคะ พร้อมกับการอธิบายแบบละเอียดยิบนะคะ ทุกออปชันนะคะ อันนี้เอาไปแบบคร่าวๆเลยแล้วกันเนาะก็คือแบบว่าพอเข้าใจว่ามันมีอะไรที่มันแตกต่างไปบ้างนะคะ ก็ฝากด้วยละกันค่ะกับ Kethy Mitsu Impression นะคะ สนใจรถรุ่นไหนของ Mitsubishi โปรโมชั่นดีๆ ชุดแต่งที่ จัดให้ตามใจคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นอะไรทั้งหมดนะคะ ติดต่อหา Kethy รับรองได้โปรโมชั่นดีที่สำคัญนะคะ Kethy ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะที่เบอร์ 093 019 9901 นะคะ Xpander Cross Xpander GT แล้วก็ Xpander GLS Limited ฝากด้วยสำหรับ 3 รุ่นนะคะ คงจะทำให้ใครหลายๆคนหายสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่า แต่ละรุ่นมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็ถ้าใครอยากสงสัยรายละเอียดเพิ่มเติม ก็โทรหา Kethy เพื่อสอบถามได้ในส่วนของรายละเอียดแต่ละรุ่นว่ามันมีออปชันอะไรที่มันแตกต่างไปบ้างนะคะ อันนี้อาจจะไม่ครบถ้วนมาก แต่ทุกคนได้ทราบความแตกต่างพื้นฐานนะคะภายนอกและภายในบางอย่างเนาะในส่วนของออปชันความปลอดภัยนะคะสอบถาม Kethy เข้ามาเพิ่มเติมได้ ใครนะคะอยากให้ Kethy ไปรีวิวนะคะรถยนต์รุ่นไหนของ Mitsubishi แจ้งข่าวมาด้วย แล้ว Kethy จะ ไปรีวิวให้ทราบนะคะ ก็ฝากด้วยกันค่ะกับ Kethy Mitsu ที่ Mitsu Impression สุขาภิบาล 3ถนนรามคำแหงนะคะ ก็มาเจอกับ Kethy ได้ สนใจทดลองขับ สนใจมาดูรถตัวจริง มาเจอกันที่ Mitsu Impression สุขาภิบาล 3ถนนรามคำแหงนะคะ จะอยู่ในเขตสะพานสูงนะคะ ราม 129ถึง130นั่นเองอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านสรรพากรมาหา Kethy ได้และทีมงานที่นี่พร้อมที่ให้คำแนะนำดีๆสำหรับทุกท่านนะคะ ฝากด้วยแล้วกันค่ะสำหรับ3รุ่นนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ